สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านสู่ช่องความรวยนะคะ พี่น้อง หวยรัฐบาลไทยของพระอาจารย์อ๊อดค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ซอเขียวพารวยพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางสูตรแตกสูตรปังของพระอาจารย์อ๊อดนะคะ พี่น้อง แตกมาแล้ว 6 งวดติด เกิดอะไรขึ้นในงวดที่ 7 และงวดที่ 8 ทำไมมันหลุดนะคะ พี่น้อง วันนี้เราเจอกันวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ตั้งแต่สร้างองค์แม่ย่าศรีบังตานขึ้นมา บวงสรวงขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะคะ พี่น้อง ทำไมไม่แตก เลขทำไมมันไม่เข้า มันเกิดอะไรนะคะ ทั้งที่องค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานคราชบอกกับเราว่า ถ้าสร้างองค์แม่ย่าศรีบังตานขึ้นมาปุ๊บ โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ทุกสิ่งอย่างจะอยู่กับแม่ย่านี่เยอะที่สุดเลย เยอะกว่าอยู่กับองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานคราชนะคะ ตั้งแต่สร้างองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานคราชมานะคะ พี่น้อง เปลี่ยนโสมใหม่ เปลี่ยนสีใหม่นะคะ ก็ได้โชคเรียงงวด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 มาตลอดเลยนะคะ พี่น้อง โชคเข้าพระอาจารย์ แล้วก็แตกปังๆ ถูกกันทั้งหมู่บ้านนะคะ พี่น้อง จนไปเข้าฝันเข้าส่งเสริมบารมีพระอาจารย์ บอกว่าให้สร้างแม่ย่าศรีบังตานขึ้นมาเคียงข้างกัน คล้ายๆ กับว่าเป็นผัวเป็นเมีย ผู้หนึ่งเฝ้าทรัพย์นะคะ ผู้หนึ่งก็เป็นคนดูแลอยู่ในหั้นจั่งซี้นะพี่น้อง ผู้หนึ่งเฝ้า ผู้หนึ่งดูแล เหมือนลาดตระเวนน่ะนะคะพี่น้อง แต่ถ้าจะขอเอาจริงๆ ต้องมีแม่ย่าศรีบังตานขึ้นมา เป็นหยังคือบ่ได้นะคะ แต่ก่อนนี้ได้ทั้งลาวได้ทั้งไทย เลขเข้าปังๆ นะคะพี่น้อง ซอเขียวมีเรื่องราวเล่าให้ฟังบัดที่นี่พี่น้อง ก่อนจะฟังเรื่องราว มาฟังเรื่องเลขพระอาจารย์อ๊อดซะก่อน งวดนี้พระอาจารย์ฝันพร้อม มีเลขความฝันให้พร้อม แต่ว่าบ่ทันตีพะนะ บ่ทันได้ตี พี่น้องสิตีว่าจั่งใดนะคะพี่น้อง เลขของพระอาจารย์อ๊อดนี่เป็นเลขสูตรนะคะ งวดนี้ เลขฝันนี่พระอาจารย์อ๊อดบอกว่าพระอาจารย์ฝันเห็นปลาค่อ ปลาช่อนนี่ตัวยาวๆ คือปลาดาบนี่พี่น้อง ปลาค่อน่ะ มันมากินปลาตายบัดนี้พี่น้อง มันลอยมาอยู่ดีๆนะ มันมากินปลาตาย พอเห็นพระอาจารย์ย่างมาบาดที่นี่ พระอาจารย์ย่างมา เห็นพระอาจารย์ย่าง มันตื่นก็ไปจวดเลยว่าซั่น เอา พี่น้องจะตีว่าจั่งใด มื้อคืนก่อนนี่นี่นะคะ พี่น้อง พี่น้องสิตีว่าจั่งใดนะคะ ในตัวเลขแนวทางความฝันแบบนี้นะคะ ส่วนเลขสูตรอาจารย์นะคะ รอบนี้มาแบบ จวดจาดมากๆ เลย มาแขนๆ เลย สามตัว แล้วก็สองตัวเน้นๆ วงกลมให้พร้อมนะคะ ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน คือเก่าเช่นเคยค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์อ๊อดนะคะพี่น้อง สูตรแตกมาปังๆ รอบนี้ขอแก้มือหน่อยนะคะ พี่น้อง เลขพระอาจารย์ก็ได้ พระอาจารย์ก็ขออภัยพี่น้องหลายๆ นะคะ ที่ลงตัวเลขแล้วมันบ่ถืก มันบ่ได้จังใจหมายตามที่เว้าไปนะคะพี่น้อง เรื่องราวแต่ละเรื่องราว ผู้ใดที่ติดตามแนวทางของเลขของพระอาจารย์อ๊อดนะคะ แล้วก็ด้วยการพลังบุญที่สร้างองค์แม่ย่าศรีบังตานนะคะพี่น้อง เมื่อเปิดภูมิ เมื่อลงบวงสรวงมื้อแรกเลยนะคะพี่น้อง พระอาจารย์เริ่มเฮ็ด เริ่มทำมา เลขบ่เข้าเกิดจาก มีมารผู้หนึ่ง มีมารละมนต์ดำอะ มาสร้างภูมิปิดมืดเบิด บ่เปิดภูมิ บ่เปิดสีบังตาแม่ย่า บ่เปิดดวงจิตดวงใจ บ่เปิดดวงวิญญาณ บ่เปิดดวงตาให้แม่ย่าเฮา เขามาสร้างการเป็นศัตรู เขามาด้วยความอิจฉา เขามาด้วยความไม่รักไม่ใคร่ ด้วยความไม่มีความประสงค์ดีนะคะ เป็นหยังพระอาจารย์คือรู้จัก เพราะนิมิตมันเกิดขึ้น แล้วก็ยังไปดู เข้าใจคำว่าไปเบิ่งหมอบ่พี่น้อง ให้คนมาส่องธรรมให้เฮา เฮานี่ก็รู้อยู่แล้วล่ะในโตเฮานี่ แต่ว่ามันบ่คัก เอาผู้อื่นมาเบิ่งนำ แล้วก็ไปเบิ่งหมอส่อง ให้รู้เลยว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอีหยัง เป็นหยังเลขมันคือบ่เข้า มันเกิดจากผู้ใด คนผู้ใด ผู้ใดมาเฮ็ด ในทุกๆ ที่นะคะ ถ้าผิดนิดเดียวในศีลธรรมก็หลุดเหมือนกันนะคะพี่น้อง สมมติว่าเฮาไปขอเลขโพนปลวก มีคนไปเยี่ยวใส่ ไปตีนเหยียบภูมิเจ้าที่ตรงนั้น มันก็บ่เข้าแล้วเลข นี่มันไม่ได้ด้วยเล่ห์ มันก็ด้วยกลไอ้พวกมันนี่นะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้งานตรงนี้นะพี่น้อง เฮาทำพิธีดี เฮาทำพิธีดี อันผู้ทำพิธีบ่ดี มันก็เฮ็ดอยู่นำเฮาน่ะ สวนไปสวนมา สวนไปสวนมา พี่น้อง เรื่องของมนต์ดำนะคะพี่น้อง มันแฝงในความดีนะคะพี่น้อง มันจะมาในความดี ความมืดมน มาแฝงกับศาสนานะคะพี่น้อง หลายอันหลายอย่างนะคะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเว้าให้ฟัง เพราะฉะนั้นนะคะ ในรูปแบบของคนทุกวันนี้ เรารู้หน้าไม่รู้ใจ อย่าเชื่อได้ทั่วไปนะคะพี่น้อง เฮาต้องระมัดระวังตัวเองนะคะพี่น้อง ถ้าเรารู้สึกว่าผิดนะคะ ผิดปกติในตัวเองหรือหยังกะซ่าง ให้ไปแก้ไขนะคะพี่น้อง อย่าให้มันถึงเวลาที่มันแก้ไขบ่ได้นะคะ ทีนี้บาดทีนี้พอพระอาจารย์รู้แล้วว่ามันเกิดจากอีหยังนะคะพี่น้อง พระอาจารย์สวดมนต์เบิดคืน มื้อคืนนี่วันพระนะคะ สวดมนต์จนเจ็บคอละ ซ้อเขียวว่าซั่น นะคะพี่น้อง เอาพระมาจากหลายที่หลายจุดเลยนะคะ มานั่งสวดมนต์นำกัน ซอยเปิดภูมิ ซอยล้างมนต์ดำมนทินเรื่องที่มันบ่ดีนะคะพี่น้อง แล้วก็มาซอยเสริมบุญบารมีแม่ย่าศรีบังตาน ให้มีหูทิพย์ตาทิพย์ หูแจ้งตาใส ให้หูสว่าง หูทิพย์ตาทิพย์เกิดขึ้นมา มีบารมีส่งเสริมให้พี่น้องเฮาคือเก่าพี่น้อง รอบนี้ก็เลยเป็นการเปิดตัวเลขใหม่ของอาจารย์รอบแรกค่ะพี่น้อง ยังไงก็ขอให้แตกปังๆ นะคะ วันที่ 1 นี่ เมื่อ 3 ค่ำพระอาจารย์บอกว่าจะเฮ็ดลงเสาเอกอีหยังของพระอาจารย์นี่แหละ เพิ่นจะสร้างแม่ย่านี่แหละพี่น้องนะคะ วางความกว้าง วางความยาว วางเหล็กนะพี่น้อง ลงฐานเลยนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ให้ซ้อเขียวเบิ่งก่อนนะคะ จะเป็นการสร้างย่าเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ เอาเหล็กมาขดมางอนะคะพี่น้อง ความยาวอยู่ 47 เมตรนะคะ หลังจากล้างมลทินนี่แล้ว เมื่อคืนนี้ล้างมลทินแล้วนะคะพี่น้อง ก็จะเริ่มสร้างนะคะ กับแม่ย่าศรีวังตาลเราวันที่ 1 นะคะ ขึ้น 3 ค่ำนะคะพี่น้อง แล้วบาดที่นี่ ขึ้นหือแรมดอก ซ้อเขียวก็ลืมพี่น้อง เขียนแต่ว่า 3 ค่ำ วันที่ 1 3 ค่ำนะคะพี่น้อง แล้วบาดที่นี่มีข่าวดีนะคะ พระอาจารย์ออดได้เดินทางไปหาพระอาจารย์ที่วัดป่าดงหนองตาลนะคะ ที่มีองค์ปู่พญานาคกันเนาะ หลายๆ เป็นบ่อน้ำเป็นหลุมเป็นหลุมนะพี่น้อง พระอาจารย์ได้เดินทางเข้าไปขอบุญบารมีจากเจ้าอาวาสวัด ณ จุดนั้นนะคะพี่น้อง ขอบุญบารมี ขอความช่วยเหลือ ขอความเมตตาจากภูมิเจ้าที่แห่งนั้น ด้วยการประสงค์ดีที่เราจะสร้างองค์ปู่แม่ย่าศรีวังตาลขึ้นมานะคะพี่น้อง ด้วยเจตจำนงที่ดี จุดประสงค์ที่ดีนะคะ ก็เลยเข้าไปร่วมขอคำปรึกษากับพระอาจารย์นะคะพี่น้อง บัดนี้ได้ข่าวดีขึ้นมาบัดนี้พี่น้อง ด้วยการเป็นสายองค์ปู่พญานาคเหมือนกันนะคะ เพิ่นก็เลยคุยกันง่ายนะคะพี่น้อง ทางวัดเนี่ย ดงหนองตาลนี่นะคะพี่น้อง วันที่ 30 มีนาคมนะคะ จะนำผ้าป่าเข้าไปถวายที่วัดป่าบ้านโคกหง วัดดงสะพังทอง เพื่อสร้างองค์แม่ย่าศรีบังตาลด้วยกันค่ะพี่น้อง โอ้ ขนคิงลุก ขออนุโมทนาสาธุค่ะ แค่ได้ยินเรื่องนี้ซ้อเขียวก็ขนหัวลุกแล้วนะคะพี่น้อง ขึ้นเบิดโตเลยนะคะพี่น้อง บุญบารมีค่ะพี่น้อง ในเมื่อมันตกที่ต่ำมันก็มีที่แก้ไข แล้วก็มีที่สูง ต่ำได้ก็สูงได้คือกันเบิด เขาถูกปิดประตูเงินประตูทอง มันก็มีวิธีเปิดประตูเงินประตูทอง ต่อไปนี้จะเป็นการสร้างและเปิดทรัพย์รับทรัพย์กันนะคะพี่น้อง ใครมีโอกาสร่วมผ้าป่าร่วมสร้างองค์แม่ย่าศรีบังตาลก็ ติดต่อมาได้นะคะ พี่น้องอยากจะร่วมสร้างมาทางช่องก็ได้ เดี๋ยวช่องจะติดต่อกับพระอาจารย์ให้นะคะ หรือจะติดต่อกับพระอาจารย์โดยตรงเลยก็ได้นะคะ พี่น้อง ด้วยแรงบุญบารมีเราต้องมาสร้างร่วมกันนะคะ พี่น้อง ทุกสิ่งอย่างนะคะ ร้ายกลายเป็นดีนะคะ พี่น้อง ร้ายก่อนแล้วก็มาดี ถ้ามันดีแล้วมันจะดีตลอดนะคะ พี่น้อง เริ่มทำนี่ก็มีมารแล้ว มารผจญ มารอิจฉาค่ะพี่น้อง พอมีมารอิจฉามารผจญในเรื่องนี้แล้วนะคะ พี่น้อง พอเพิ่นแก้ไขได้เพิ่นเปิดแล้วบาดนี้ เปิดแล้วมีแต่จะเอาดิบาดนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะคะ พี่น้อง ใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ พี่น้อง มันจะไปตามเรื่องตามราวของมันนะคะ ซ้อเขียวก็จะพยายามตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในทุกๆเรื่อง มีผิดมีถูก มีแก้ไข มีเรื่องใดที่ติดขัด เดี๋ยวซ้อเขียวจะนำเสนอนะคะ เรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังในภูมินั้นนะคะ พี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นนะคะ ขนาดสร้างองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชแค่เปลี่ยนโฉม งูเห่าสามรอบที่ตกลงมาต่อหน้าพระอาจารย์ นั่งสมาธิอยู่ยามกลางคืนนะคะพี่น้อง นั่นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ อาจารย์สร้างเองทำเองนะคะ ทีนี้สร้างองค์ปู่แม่ย่าศรีวังตาลขึ้นมานี่ เรื่องดีๆมันเกิดขึ้นแล้ว คนเห่อเข้าไปซอยทำบุญร่วมสร้างร่วมเฮ็ด คนอิจฉามันมีบาดนี้พี่น้อง ก็เลยเกิดจากการปาฏิหาริย์สร้างมนต์ดำเข้ามาปิดหูทิพย์ตาทิพย์ ปิดทางสวรรค์ ปิดทางทรัพย์ ทางเงินทางทองของแม่ย่าศรีวังตาลค่ะ พี่น้อง บ่ให้เห็นในสิ่งที่มันดีนะคะ พี่น้อง คนเฮาเฮ็ดไปก็เข้าบ่ถึงบัดนี้ ในเมื่อมันเข้าไม่ถึงอะไรก็ไม่ถึงกัน เพิ่นบ่เห็นเฮา เฮาบ่เห็นเพิ่น มันก็เลยกลายเป็นความมืดมนค่ะพี่น้อง ในเมื่อแก้ไขแล้ว ข่าวดีก็มาแล้ว บังเกิดแล้วนะพี่น้อง ต่อไปนี้เราจะรับโชครับทรัพย์กันนะคะ ในตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยของพระอาจารย์อ๊อดนะคะ พี่น้อง จากภูมิวัดป่าบ้านโคกหง วัดดงสะพังทอง บุญบารมีองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราช และองค์แม่ย่าศรีบังตาลกันในงวดวันที่ 1 มีนาคม 68 กันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เราก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของสูตรแตกพระอาจารย์อ๊อดกันเลยนะคะพี่น้อง 1 มีนาคม 68 นะคะ สามตัวบนอาจารย์จับให้ 703 303 ค่ะพี่น้อง สองตัวบน 30 และ 03 ค่ะพี่น้อง ตัวรอง 93 และ 83 นะคะ ส่วนสองตัวล่างนะคะ อาจารย์จับให้ 27 37 และ 75 ค่ะพี่น้อง พี่น้องตีเลขความฝันว่าจังใดค่ะพี่น้อง ตรงกันกับพระอาจารย์บ่นะคะพี่น้อง เลขมี 8 มี 7 นะคะ ในเลขความฝันเนาะ พระอาจารย์บ่ทันตีเด้พี่น้อง แล้วแต่พี่น้องจะตีเอาว่าซั่นนะคะพี่น้อง เลขความฝันอาจารย์ก็ตีไปประมาณ 70 นะคะ 70 80 นะคะพี่น้อง อยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง 70 80 นะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางความฝันเนาะ แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณานะคะ พี่น้อง งวดนี้นะคะ แต่ว่าพระอาจารย์อ๊อดเน้น 0330 ในสูตรนะคะ พี่น้อง อาจารย์เอาไว้เป็น 100 ใบแล้วค่ะ ลอตเตอรี่เพิ่นนะคะ จักเน้นบ่เน้น ฟันธงบ่ฟันธงละ ฟาดไปเทิงนี้ พี่น้องเอ้ย เป็น 100 ใบแล้วนะคะ เอาเลขความฝันเด้อพี่น้อง เลขฝันนะคะ เลขฝันนะคะ อาจารย์ตีไป 70 80 นะคะ พี่น้อง ปากกาเมจิกก็เลยเนาะ 70 80 เลขฝันนะคะ อาจารย์ฝันมาว่าฝันเห็นปลามากินกันเนาะ ปลาเป็นมากินปลาตายพี่น้อง เห็นอาจารย์แล้วก็เดินหนีนะคะ พี่น้อง ปลาก็แล่นหนีนะคะ ตีความฝันว่าจังใดนะคะ พี่น้อง อาจารย์แล้วแต่พี่น้องจะใส่ดุลพินิจพิจารณา ตีเลขความฝันนะคะ พี่น้อง แต่อาจารย์กับซ้อเขียวคุยกันแล้วนะคะ พี่น้อง ปรึกษากันว่าได้ตัวนี้ละนะคะ พี่น้อง 70 80 นะคะ พี่น้อง ลองพิจารณาเนาะ นี่เลขฝันนะคะ เลขฝันนี่นะคะ พี่น้อง พิจารณาเอานะคะ พี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านตามแนวทางค่ะ พี่น้อง สูตรแตกพระอาจารย์อ๊อดนะคะ พี่น้อง 1 มีนาคม 68 นะคะ สามตัวแตกบนนะคะ 703 303 สองตัวบนได้ 3003 นะคะ เน้นให้พร้อมเด้นี่ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง วงกลมให้เรียบร้อยนะคะ ตัวรอง 93 และ 83 ค่ะพี่น้อง เป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ ส่วนเลขล่างนะคะ พระอาจารย์จับให้เด่นๆ เลย 27 37 และ 75 ค่ะพี่น้อง นี่คือตัวเลขแนวทางของเลขสูตรแตกปังของพระอาจารย์อ๊อดนะคะ พี่น้อง น้องเลขฝัน 70 80 ค่ะพี่น้อง เอาลองพิจารณาพี่น้อง ตีตัวใดฟาดไปนะคะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขทุกแนวทางนะคะ งวดนี้หลังจากเปิดภูมิใหม่แล้วนะคะ พี่น้อง หลังจากที่มีคนไปปิดมนต์ดำนะคะ พี่น้อง ได้ไปทำพิธีเปิดเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง งวดนี้เป็นการเปิดตัวรอบแรกของความโชคดีแตกปังๆ ไปกับสูตรแตกพระอาจารย์อ๊อดนะคะ พี่น้อง 1 มีนาคม 68 หวังว่าทุกคนคงจะไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอนนะคะ จังใดก็ขอให้บุญนี้บารมีนี้จงบังเกิดแก่พี่น้องเฮาสู่คู่สู่คน ร่ำรวยเงินทองไปนำกันตลอด พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ